กฏแห่งกรรม เรื่องสาเหตุของการต้องตั้งนะโม คำสอนโดยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในปีพุทธศักราช 2463 เดือน 3 ข้างขึ้น หลังจากได้ออกพรรษาแล้ว เป็นระยะเวลาที่ท่านอาญาครูดี พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร และพระอาจารย์กู่ธรรมทิโน ได้พบกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ต่อมาท่านได้ประวารณาตนขอเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สาเหตุที่พบกันมีอยู่ว่า ระยะเวลาดังกล่าวนั้นหลวงปู่มั่นพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรอีกหลายๆรูป ได้เที่ยวธุดงค์ไปพักที่วัดป่าภูไทยสามัคคี บ้านม่วงไข่ ตำบลพนา อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ญาติโยมทั้งหลายในตอนนั้น อยู่ในหมู่บ้านม่วงไข่ได้พากันไปนมัสการและขอฟังพระธรรมเทศนาจากท่าน สำหรับพระภิกษุที่ไปร่วมฟังด้วยในคราวนั้น ก็มีท่านอาญาครูดี พระอาจารย์ฟั่น และพระอาจารย์กู่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้แสดงธรรมเทศนา เบื้องต้นในเรื่องของการให้ทาน การรักษาศีล และการบำเพ็ญภาวนา ตามขั้นภูมิของผู้ที่มารับฟังพระธรรมเทศนาในวันนั้น ว่าการให้ทานและการรักษาศีลเจริญภาวนานั้น ถ้าจะให้เกิดพลานิสงส์มาก จะต้องละจากความคิดเห็นที่ผิดให้เป็นถูกเสียก่อน ท่านได้ยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวชาวบ้านมากที่สุดขึ้นมาอ้างว่า ชาวบ้านม่วงไข่นั้น ส่วนใหญ่แล้วนับถือพูดผีปีศาจตลอดจนเทวดาและนางไม้เป็นสรณะกัน เรียกว่าเป็นที่พึ่งเลยทีเดียว ซึ่งท่านได้บอกว่าเป็นเรื่องที่เหลวไหลไร้สาระไร้เหตุผลสิ้นดี ท่านได้แสดงข้อเท็จจริงขึ้นหักล้างหลายๆประการ แล้วก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาอันลึกซึ้ง จนกระทั่งชาวบ้านเห็นจริง ละจากมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายนั้น เลิกนับถือพูดผีปีศาจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต่อมาได้มีโยมคนหนึ่ง คืออาชญาขุนพิจารณ์ซึ่งท่านได้เป็นผู้ช่วยสมุบัญชีอำเภอพรนานิคม ซึ่งเป็นบุตรชายของพระเสนานรงค์เจ้าเมืองพนานิคมคนที่สี่ และได้เป็นนายอำเภอพนานิคมคนแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 ในขณะนั้นท่านได้กราบเรียนถามหลวงปู่มั่นว่าเหตุใดการให้ทานหรือการรับศีลจึงต้องตั้งนะโมด้วยก่อนทุกครั้ง จะกล่าวคำถวายทานและรับศีลเลยทีเดียวไม่ได้หรือ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้แสดงธรรมะเรื่องนะโมอย่างลึกซึ้งให้ฟังว่า เหตุใดหนอ นักปราชญ์ทั้งหลายจะสวดก็ดี จะรับศีลก็ดี หรือจะทำการกุศลใดๆก็ดี จึงต้องตั้งนะโมก่อนจะทิ้งนะโมไม่ได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้นะโมก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง จะต้องยกขึ้นมาพิจารณาได้ความปรากฏว่า คำว่านะคือธาตุน้ำคำว่าโม คือธาตุดิน พร้อมกับบทพระคาถาขึ้นมาว่า มาตาเปติกสัมภโวโอทนะกุมมาสปัจจโย สัมภวธาตุของมารดาบิดาได้ผสมกันจึงเป็นตัวตนขึ้นมานี่แหละ เมื่อคลอดจากครรภ์มารดาแล้ว ก็ได้รับข้าวสุกและขนมกุมมาเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตจึงเจริญเติบโตขึ้นมาได้นี่แหละ คำว่านะเป็นธาตุของมารดา คำว่าโมเป็นธาตุของบิดา ฉะนั้น เมื่อธาตุทั้งสองนี้ผสมกันเข้าไป ไฟธาตุของมารดาเคี่ยวเข้าจนได้นามว่ากะละละ คือน้ำมันหยดเดียว ณ ที่นี้เองปฏิสนธิวิญญาณได้เข้าถือปฏิสนธิได้ จิตจึงได้ปฏิสนธิในธาตุ คำว่านโมนั้นเมื่อจิตเข้าไปอาศัยแล้วกะละละก็ค่อยเจริญขึ้นเป็นอัมพุชะ อัมพุชะก็คือเป็นก้อนเลือด เจริญจากก้อนเลือดมาเป็นคณะ คณะก็คือเป็นแท่ง และเปสี เปสีก็คือชั้นเนื้อ แล้วขยายตัวออกคล้ายกับรูปจิ้งเหลน จึงเป็นปัญจสาขา คือมีแขนสองขาสองหัวหนึ่ง ส่วนธาตุพอพานก็คือลม ส่วนธาตุทอทงก็คือไฟนั่นแหละ เป็นธาตุเข้ามาอาศัยภายหลัง เพราะจิตยังไม่ถือ เมื่อละจากกะละละนั้นไปแล้ว กะละละก็จะต้องทิ้งเปล่าหรือศูนย์เปล่า ลมและไฟก็ไม่มี เวลาคนที่ตายลงไปนั้นลมและไฟก็จะดับหายสาบสูญไปด้วย จึงว่าเป็นธาตุอาศัย ข้อสำคัญจึงอยู่ที่ธาตุทั้งสองคือนะโมเป็นดั้งเดิม ในการต่อมาเมื่อคลอดออกมาแล้วก็ต้องอาศัย ตัวนะมารดา ตัวโมเรียกว่าบิดา เป็นผู้ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงมาด้วยการให้ข้าวสุกและขนมกุมมาศเป็นต้น ตลอดจนการแนะนำสั่งสอนความดีทุกอย่าง ท่านจึงเรียกมารดาบิดาว่า ปุพพาจารย์ เป็นผู้สอนก่อนไกลๆทั้งสิ้น มารดาบิดาเป็นผู้มีเมตตาจิตต่อบุตรธิดา จะนับประมาณมิได้ มรดกที่ท่านทำให้กล่าวก็คือรูปกายนี่แหละเป็นมรดกดั้งเดิม ทรัพย์สินเงินทองอันเป็นของภายนอกก็เป็นไปจากรูปกายนี้เอง ถ้ารูปกายนี้ไม่มีแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ชื่อว่าไม่มีอะไรเลย เพราะเหตุนั้นตัวของคนเราทั้งตัวนี้เป็นมูลมรดกของมารดาบิดาทั้งสิ้น จึงว่าคุณของท่านนั้นจะนับประมาณมิได้เลย นักปราชญ์ทั้งหลายจึงหาได้ละทิ้งไม่ เราต้องเอาตัวเราก็คือนะโมตั้งขึ้นก่อน แล้วจึงทำกิริยาน้อมไหว้ลงภายหลัง คำว่านะโมท่านแปลว่านอบน้อม นั้นเป็นการแปลเพียงกิริยาเท่านั้น หาได้แปลต้นกิริยาไม่ มูลมรดกนี้แลเป็นต้นทุนทำการฝึกหัดปฏิบัติตน ไม่ต้องเป็นคนจนทรัพย์สำหรับทำทุนปฏิบัตินะโมเมื่อกล่าวเพียงสองธาตุเท่านั้น ยังไม่สมประกอบหรือว่ายังไม่เต็มส่วน ต้องพลิกสระพยัญชนะดังนี้คือ เอาสระอะออกจากตัวนะมาใส่ตัวมอม้า เอาสระโอออกจากตัวมอม้ามาใส่ตัวนะแล้วกลับตัวมะมาไว้หน้าตัวโนเป็นมโนแปลว่าใจ เมื่อเป็นชิ้นนี้จึงได้ทั้งกายทั้งใจ เต็มตามสมควรแก่การใช้เป็นมูลฐานแห่งการปฏิบัติได้ มโนคือใจนี้เป็นดั้งเดิม เป็นมหาฐานที่ใหญ่ จะทำจะพูดอะไรก็ย่อมเป็นไปจากใจนี้ทั้งหมดก่อน ได้ในพระพุทธพจน์ที่ว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงบัญญัติพระธรรมวินัย ก็ทรงบัญญัติออกไปจากใจ คือมหาฐานนี้ทั้งสิ้น เหตุนี้เมื่อพระสาวกผู้ได้มาพิจารณาตาม จนถึงรู้จักนะโมแจ่มแจ้งแล้ว มโนก็สุดบัญญัติก็พ้นจากบัญญัติทั้งสิ้น สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ต้องออกไปจากนะโมทั้งสิ้น ของใครก็ก้อนของใครต่างคนต่างถือเอาก้อนอันนี้ถือว่าเป็นสมบัติ บัญญัติตามกระแสแห่งน้ำโอคะจนเป็นอวิชชาตัวก่อภพก่อชาติด้วยการไม่รู้เท่า ด้วยการหลงถือว่าตัวเป็นเราเป็นของเราไปหมด มีเรื่องเล่าว่าท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้นในอดีตชาติท่านได้พิจารณา ร่างกระดูกมาถึง500ชาติ ได้พิจารณาวัฏฏะอีก500ชาติ เริ่มตั้งแต่เกิดเป็นเสนาบดีเมืองกุรุรัฐชมพูทวีปประเทศอินเดีย ผู้ที่เกี่ยวข้องในครั้งนั้นคือ ท่านเจ้าคุณอุบารีคุณูปมาจารย์คือพระปทุมราชา ผู้ครองแคว้นกุรุเป็นพี่ชาย ในชาตินั้นท่านได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฉพาะพระพักตร์ ปฏิญาณตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัย ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระพักตร์ แต่ยังไม่ได้รับพุทธธรรมนาย ท่านหลวงปู่มั่นได้เล่าว่าพระพุทธองค์ตรัสธรรมะแก่ท่านซึ่งเป็นอุบาสกในครั้งนั้นว่า อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมเป็นอุบาสกผู้เลวทรามเศร้าหมองน่าเกลียดคืออุบาสกเป็นผู้ที่ไม่มีศรัทธาหนึ่งเป็นผู้ทุศีลหนึ่ง เป็นผู้ถือมงคลตื่นข่าวเชื่อมงคลไม่เชื่อกรรมหนึ่ง แสวงหาเขตบุญภายนอกศาสนาหนึ่ง ทำการสนับสนุนในที่นอกศาสนานั้นหนึ่ง ส่วนอุบาสกแก้วก็มีในตรงกันข้ามกับอุบาสกเลวนี้ ท่านบอกว่าจิตท่านมั่นคงในพระรัตนตรัยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ในอีกชาติหนึ่งท่านเกิดที่ลังกาทวีปประเทศศรีลังกาท่านได้บวชเป็นพระได้เข้าร่วมสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่4ปรารภให้พระศาสนาประดิษฐานมั่นคงในลังกาทวีป มีพระสงฆ์ 68,000 รูป มีพระมหิทธเถระเป็นประธานและเป็นผู้ถาม พระอริทะเป็นผู้วิสัชนา ประชุมที่ทูปารามเมืองอนุราชบุรี เมื่อพุทธศักราช 236 โดยพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะเป็นศาสนูปถัมภ์ สิ้นเวลา10 เดือนจึงแล้วเสร็จจากนั้นท่านได้มาเกิดที่มณฑลยูนานประเทศจีน ในตระกูลขายผ้าขาว มีน้องสาวคนหนึ่งเคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาชาตินี้คือนางนุ่มสุวานนท์คหปตานีชาวสกลนคร ผู้สร้างวัดป่าสุทาวาสถวาย และท่านก็ได้สงเคราะห์ด้วยธรรมะแก่เธอมาโดยตลอด ชาติหนึ่งท่านได้เกิดที่โยนกประเทศปัจจุบันคือเมืองเชียงตุงประเทศพม่า ในตระกูลช่างทำเสื่อลำแพนท่านพระอาจารย์เสาเป็นนายช่างใหญ่ ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นผู้จัดการ ส่วนพระธรรมเจดีเป็นคนเดินตลาด ตอนนั้นท่านหลวงปู่มั่น ได้สอนท่านหลวงพ่อลีต่อไปอีกว่าผู้ปฏิบัติต้องรู้ที่จะแก้จิตของตน ให้รู้จักภพของตนที่จะไปเกิด ต้องผ่านความผิดมาเสียก่อนจึงจะปฏิบัติได้ถูก ความผิดเป็นเหตุความถูกเป็นผลของความดีทั้งหลาย ต้องเดินมรรคแปดให้ถูกจึงจะแก้ได้เดินตามสายหนทางของพระอริยเจ้าใช้ตบะอย่างยิ่งคือความเพียรจึงจะสอนตนได้ โลกีโลกุตระสองอย่างประจำอยู่ในโลกสามภพและท่านหลวงปู่มั่นได้แสดงธรรมะโดยยกธรรมชาติมาเปรียบเทียบให้ฟังในหลายๆคราว มีใจความย่อดังนี้ธรรมะหรือธรรมโมต้องเรียนเอามาจากธรรมชาติเห็นความเกิดความแปรปรวนของสังขารประกอบด้วยไตรลักษณ์เป็นนักปฏิบัติกรรมฐานอย่าเชื่อหมอมากนักให้เชื่อธรรมะเชื่อเรื่องกรรมเชื่อผลของกรรม จึงจะดีธรรมะทั้งหมดนั้นจะชี้เข้าที่กายกับจิต เพราะกายและจิตนั่นแหละเป็นคัมภีร์เดิมเป็นคัมภีร์ธรรมะที่แท้จริง ภูเขาทะเลสายน้ำแผ่นดินแผ่นฟ้า เห็นไปดูไป ก็ไม่มีความหมาย ให้เห็นแต่ชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์เท่านั้นนั่นแหละ ทิฏฐิมานะนั่นแหละเป็นภูเขาสูงหาที่ประมาณมิได้ โลกสันนิวาสมีความแปรปรวนตั้งเที่ยงอยู่เช่นนั้นแต่จิตของเรารักษาไว้ให้ดีอย่าให้ติด ถ้าไม่ติดก็ได้ชื่อว่าเป็นสุขพิจารณาค้นกายตรวจดูกายถูกดีแล้วค้นดูกายถึงหลัก แลเห็นอริยสัจของจริงแล้วเดินตามมรรคเห็นตัวสมุทัยเห็นทุกขสัจต้องทำจิตให้เป็นเอก ต้องสงเคราะห์ธรรมะให้เป็นเอกเสมอ พระอรหันต์มีคุณอนันต์นับหาประมาณมิได้ พระอรหันต์ตรัสรู้ในตัวเห็นในตัว มีญาณแจ่มแจ้งดีล้วนแต่เล่าเรียนธรรมชาติทั้งนั้น ในเรื่องนี้คัดมาจากหนังสือท่านพ่อรีธรรมทโร พระอริยเจ้าผู้มีพลังจิตแก่กล้าวัดอโศการามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ